ครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทา FC ผู้ชอบดูคลิปวิดีโอเพื่อสร้าง แนวทางในการทำงานนะครับนะเพื่อนๆ ช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับได้นี่นะ ภาคจ่ายไฟของเครื่องปรินเตอร์นะครับเพื่อนๆภาคจ่ายไฟของเครื่องปรินเตอร์แบบนี้ผมก็ซ่อมเป็นหลายอันแล้วล่ะ แต่ก็มาดูว่าตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะ ตั้งมิเตอร์1 คูณ 1แบบนี้ นะ ดูหน่อยฟิวขาดไหมนะฟิวขาดหรือเปล่านะครับนะอย่าไปเสียบปลั๊กนะตอนวัดฟิวนะตอนนี้ไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับเอามาวัดดูเฉยๆอ๋อต่อฟิวไม่ขาด ฟิวไม่ขาดนั่นเพื่อนฟิวไม่ขาดดูไฟออกไหมดูไฟออกไหมดูไฟออกไหมเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เสียบปลั๊กแล้วนะครับอย่าไปตั้งคูณ1วัดฟิวไม่ได้ วัดไฟออกนะครับไฟออกประมาณ31โวลต์นะครับ รุ่นนี้แหละรุ่น MPW 92221เนี่ยครับนะวัดไฟตรงไหนครับเพื่อนวัดไฟตรงนี้เลยจิ้มง่ายดีนะจับกาวไปเส้นหนึ่งกาวอยู่ตรงนี้ก็ได้หรือจะตรงตูดไดโอดแดงๆนี่ก็ได้วัดมาที่แคโทดไดโอดแดงๆเนี่ยไม่มีไฟเห็นไหมไม่มีไฟเห็นไหม ไม่มีไฟนะครับ ก็แสดงว่าในส่วนนี้ไฟออกไม่มีนะถ้าผมจะไปจิ้มวัดไฟ300เพื่อนดูตรงนั้นมันก็น่าจะเป็นการเสี่ยงเกินไปที่มันจะเกิดการช็อต ผมก็เลยถอดปลั๊กก่อนดีกว่าครับ ถอดปลั๊กแล้วนะเพื่อนถอดปลั๊กแล้วนะครับ ทีนี้มาวัดดูทางออกนะครับตั้งคูณ1นะตั้งคูณ1วัดดูไดโอดตัวแดงๆเนี่ยมีโอกาสเสียได้ด้วยนะครับจะมีไดโอดแดงๆอยู่นี่ นั่นไง ไดโอดดี1145หรือ105วะนั่นน่ะ นั่นละนี่แหละแดงๆเนี่ย นี่นะนี่ มันเป็นซินเนอร์ไดโอดนะตัวนี้ก็พบบ่อยว่ามันเสียนะเพื่อนนะ พบบ่อยพบบ่อย เรามาดูว่าเครื่องนี้มันจะเป็นยังไงนะครับในกรณีไฟไม่ออกดูหน่อยนะเพื่อนนะดูหน่อยนะ ตั้งมิเตอร์คูณ1นะครับดูหน่อยนะ โอ้มันช็อตแล้วมันช็อตแล้ว สลับสาย โอ้มันช็อตแล้ว ก็ ในที่นี้นะครับแนะนำให้เพื่อนนะยังไม่ต้องไปลื้ออะไรตรงนี้นะเราดำเนินการ คิดว่าน่าจะประสบการณ์น่าจะพาไปว่าไดโอดตัวนี้เสียอยู่เราก็ดำเนินการตัดขามันเลย ตัดขามันอย่างนี้เนาะ เพื่อเป็นการแสดงให้เพื่อนเห็น ว้ย มันลวงใส่ jumper นี่ซะบ่ล่ะโอ้ไม่ลวงนะไม่ลวง ตกใจเบิดเลยว่ามันลวงใส่ jumper อ่ะนะครับ ตัดขาตัดไดโอดนี่ออกเลยเด้อนี่ตัดออกเลยเด้อ นี่ตัดออกเลยนะครับ นี่นะ ตัดออกแล้วเอาคักๆบอกเฮ้ยเอาคักๆเลย โอ้แบบนี้เนาะ ไม่ใช่ประเด็นนะครับ ซีเนอร์ไดโอด35โวลต์ มันไปแล้วพี่น้องมันไปแล้วไดโอดมันไปแล้ว เดี๋ยวค่อยหามาไม่รู้จะหาเห็นหรือเปล่านะครับ เอามาดูนะครับว่า มันจะทำงานได้ไหมนะครับนะตั้งมิเตอร์ไว้ที่50โวลต์ เสียบปลั๊กไฟแล้วก็วัดไฟออกนะครับ ถ้ามีไฟออกก็เปลี่ยนไดโอดตัวนี้จบนะเอาไดโอดมาใส่จบนะนั่นไง เห็นไหมมีไฟออกแล้ว แจ๋ว เอาไดโอดมาใส่นะเพื่อนนะเอาไดโอดมาใส่เลยไดโอดตัวนี้ทำหน้าที่ป้องกันแรงดันในกรณีที่แรงดันเกิน 31 โวลต์ไปมากนะ ไดโอดตัวนี้ก็จะช็อตนะครับแล้วก็จะปิดภาคจ่ายไฟไม่ให้ทำงานเพื่อเป็นการป้องกันเครื่องนั่นเองกรณีนี้จะเกิดขึ้นในกรณีฟ้าแตกฟ้าผ่าฟ้าอะไรต่างๆไฟกระชาก ไอในส่วนนี้ทำงานผิดพลาดไฟมันออกมาเกินนะครับป้องกันนะป้องกันนะ protect ไดโอดพีชีพไปแล้วเดี๋ยวผมหาไดโอดก่อนนะครับจะหาเห็นหรือเปล่าเห็นไม่เห็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ผมดูแล้วไม่น่าจะเห็นเนี่ย ใช่ไรมันเด่นหนีมาต่อไปนี่การทำงานของผมนะเพื่อนผมก็คงจะต้องดำเนินการนะครับ แกะตัวนี้ออกมาแล้วก็เอาไดโอด35โวลต์ใส่เข้าไปพอดีผมมีไดโอด35โวลต์นะตัวเดิมหาไม่เจอเลยนึกว่ามันจะหาเห็นไม่เห็นนะ มันเด่นหนีพี่น้องเอ้ยมันเด่นไปใส่ผมบ่ได้บังไว้นะ แสดงนะว่าเถอะไปแสดงขนาดนี้นี่แสดงโอ้ย บามันสิขาดปั๊บหลุดปุ๊บบ่แม่น เฮียปัดไปเลย แนมบ่ทันตาก็แฮงบ่ดี ไดโอด35โวลต์เป็นซีเนอร์ไดโอด35โวลต์ใส่เข้าไปตรงเดิมจบข่าวเลยงานนี้นะครับมันเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนเอ๋ยซีเนอร์ไดโอดมันพัง ซีเนอร์ไดโอดตัวนี้นะครับต่ออยู่กับ ต่อขนานกับ C นะ ต่อขนานกับไฟออกนะครับตัวนี้ เขาจะทำหน้าที่เป็นในกรณีที่ว่าถ้ามีแรงดันเกินจุดของไดโอดเนี่ย จุดโวลต์ของเขาแล้วก็ ภาคจ่ายไฟเนี่ย ก็จะหยุดทำงานนะครับ เป็นการป้องกันในกรณีที่ไฟเกิน นะครับ เพราะว่า switching มีโอกาสที่ไฟเกินนะครับ ถ้าไฟเกินเนี่ยมันจะทำให้วงจร ต่อไปจากภาคจ่ายไฟแย่พังนะครับ เขาก็เลยใส่ตัวนี้มาไว้เพื่อป้องกันนะครับเพื่อนๆซีเนอร์ไดโอดตัวนี้ก็ใส่ได้33ก็ได้35ก็ได้นะผมจะใส่ประมาณนี้นะครับ ไม่มี33ก็ใส่35ไม่มี35ก็ใส่33อยู่เนี่ย แต่อย่าไปต่ำกว่านั้นนะต่ำกว่านั้นมันช็อตนะครับ มากไปกว่านั้นมันก็ไม่ป้องกันแล้วนะครับเพราะว่าไฟมันจะเกิน บางคนบอกว่าโอ้ไม่ใส่ได้ไหมไม่ใส่ไม่ดีนะเพื่อนในกรณีที่ฟ้าแตกฟ้าล่องฟ้าเหลี่ยม switching ทำงานผิดพลาดไฟมันเกินนะปลั๊กหลุดปลั๊กหลวมอะไรพวกนี้ ทำงานไม่ทัน switching ไม่ทันคุมไฟไว้ไม่อยู่เนี่ย ไฟเกินดังที่ผมกล่าวนะครับความเสียหายเกิดขึ้นนะ ก็ซีเนอร์ไดโอดตัวนี้ใส่ขนาด1วัตต์ นะครับ1วัตต์ ก็ใส่ไว้เข้าไปนะครับ เป็นการป้องกันนะ บอร์ดนี้คือ MPW9221 โอเคเลยเดี๋ยว ใส่ Zener ไดโอดก็จบนะครับตัวนี้ไม่มีอะไรมากนี่เล่าให้เพื่อนฟังว่าเขาใช้คุณสมบัติในส่วนของ Zener ไดโอดนี้มาเป็นการป้องกันวงจรนะเพื่อนแบบนั้นนะ ยังสั้นละไอ้ เนาะ เอาใส่ซะ ใส่เข้าไป เอาใส่เข้าไป Zener ไดโอด35 โวลต์ ผมใส่นะครับ35 โวลต์ ประกอบเข้ามาแล้วก่อนส่งงานก็วัดไฟออกหน่อยนะครับเพื่อนๆ คอมพิวเตอร์50 โวลต์วัดไฟจุดออกด้วยนะครับ นี่เนาะวัดตรงไดโอดนี้ก็ได้หมดแหละนะครับ ก็มีไฟออกก็โอเคนะครับ พอถอดปลั๊กแล้ว ในส่วนของ Zener ไดโอดนะครับตั้งมิเตอร์คูณ1ก็ขึ้นข้างหนึ่งอย่างนี้ สลับสายก็ไม่ขึ้นนะครับ นะก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็ว่ากันไปนะครับเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ ปรินเตอร์ถ้าใจไฟปรินเตอร์ไฟไม่ออกก็เป็นไม่ได้ถ้าฟิวขาดก็มาดูพวกนี้ แต่ถ้าเกิดว่าฟิวไม่ขาดแล้วไฟไม่ออกก็มาดูไดโอด สวัสดีเรื่องทาจากไป พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ